ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยว่าสามารถเดินทางมายัง episode ที่สามได้นะ โอเค เราไปเดินทางกันต่อ จากผมไม่ได้เล่นไปไหนไกลหรอกครับ ผมก็แค่เนี่ย ขึ้นเรือจากฟากนู้นมาแล้วก็ขึ้นเรือมานะฮะ เออ ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะฮะ แล้วก็รู้สึก โอ๊ย <gasps> คือเอาจริงวันนั้นผมหานานมากจริงฮะ ไม่ได้โกหกด้วยว่า โอ้ แต่ก็คือเจอแล้วนะครับ คือไม่ได้ โอ้ my god ชีเป็นสิ่งที่ตามหามานานแสนนาน ทานตะวันนั่นเองบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมได้เล่นมาแล้วผมมาเจอทานตะวันแล้วนะตรงนี้ แต่ก็ขอขับเรือมา มาเจอพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ แต่จริงๆแล้วผมผมเจอแล้วแหละ ผมล่องเรือมาแล้วผมก็มาที่เกาะนี้แล้วผมก็เจอแล้วฮะ reaction อยากให้เห็น reaction ตอนนั้นมาก คือแบบว่าดีใจมากๆนะครับ เออ มีดินอยู่ในตัวไหม ถ้าไม่มีก็ขุด ก็ไม่มีอะไรก็ขุดไง โอเค เดี๋ยวทิ้งของไม่จำเป็นก่อนละกัน คิดว่า name tag ไม่น่าจำเป็นแล้ว ทำอาหารตรงนี้เลย โอเค เบอร์รี่นี้ไม่จำเป็นแล้วฮะ อ่า นี่ เบอร์รี่นี้ไม่จำเป็นแล้ว ก็ยอดวิวก็โอเคนะครับ <laughs> โอเคหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็โอเคนะครับ อืม บล็อก ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งในนรกนะครับ ก่อนอื่น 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 ฆ่าแกะ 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 อืม เจ้าหมูด้วย เจ้าหมูด้วย เฮ้ย ไม่ตายได้อย่างไร คราวนี้การไปนรกของเราจะไม่มีทางที่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ เอาจริงๆผมมันเป็นความเชื่อนะฮะว่าทานตะวันมันจะนำพาเราไปสู่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปราสาทนะครับ แต่ความเชื่อนั้นขอให้มันเป็นจริงนะ เพราะว่าเราทำการลงทุนเดินตามหามาตั้งนานนะครับ ห้าชั่วโมงในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่ห้าชั่วโมงในเกมนะครับผม นี่แล้วผ่านการผจญภัยมากมายนะครับ แต่ว่าผมตัดให้มันดูสั้นๆนะครับ เลวินอีกแล้ว โถเอ้ย เดี๋ยวคืนนี้ไม่นอนแล้วกันนะฮะ อืม ตายซะ โอเค ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเผาทำการทำ smoke ดีกว่าไหม ทำ smoke มันจะได้เร็วนะฮะ ต้องใช้ไม้ที่เป็นโอ้โห เวลาต้นไม้อยู่ใกล้ๆฮะ โอ้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ achievement มันมีการที่ให้เรา craft ดาบด้วยใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ craft ดาบเลยตั้งแต่เล่นมานี้ ผม ผม craft แต่ขวานอะ ไม่ <laughs> ได้ craft ดาบเลยฮะ เนี่ย เลยไม่ได้แบบ achievement พวก monster เลยใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้ซีเรียสฮะ เพราะว่าเรามาเล่น speedrun นะ ไม่ได้มาเล่นเก็บ achievement นะครับ นี่ speedrun แล้วเหรอ นี่คือ speedrun แล้วเหรอ โอเค โอเค ส่วนอันนี้ก็เผาเนื้อแกะไป โอเค โอเค แล้วระหว่างที่เผาเดี๋ยวผมจะทำการทำประตู Nether เลยแล้วกันนะ นี่ไงล่ะ เฟี้ยวฟ้าวเผาเผา ถ้าจุดเลยมันจะเป็นเรื่องงามยามไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอ้ย ว่าไปในระหว่างทางผมก็ได้ล่า Enderman ไปในตัวนะฮะ ก็ได้ Ender Pearl มาหนึ่งอันนะฮะ ไปนรกนี้เดี๋ยวเราจะทำการล่า Enderman แล้วก็เจ้าไฟนะฮะ Fire Tank ไม่ใช่ ไฟ มันชื่อตัวอะไรวะ ตัวบีดวะ ตัวเบดนะครับ ก็ชุดอุปกรณ์อะไรแล้วก็มีค่อนข้างพร้อมนะครับ อืม ผมว่านะ ผมจะทำการ ครับ Enchantment Table เลยดีไหม แต่ว่าเราไม่มีเนื้อ ไม่มีหนังวัวเลย เรา craft ไม่ได้แฮะ แต่แถวนี้จะมีไหมเอ่ย หนังวัว โอ้หนังวัวไม่มีฮะ ไม่แต่ตรงซอมบี้ เอ้ย แต่วัวนี่ไงวัวจะวัวละ ก่อนอื่นต้องฆ่า creeper ก่อนฮะ ไม่งั้นมันจะเป็นตัวอันตรายต่อเรานะฮะ เออ ไงผมจะไม่มีทางมาตายที่นี่แน่ครับผม แต่มันเยอะเกินไปฮะซอมบี้ ฉันนะจะเป็นผู้กล้าแห่งท้องทะเล ไม่มาตายที่นี่หรอก เมื่อกี้ผมเห็น skeleton มัน drop อะไรสักอย่างด้วยฮะ อะไรของแกฟะ จะระเบิดก็ไม่ว่ากันหรอกนะ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านฉัน ตายซะไป โอเค โอเคเจ้าพวกนี้มันจะทำตัวตามใจชอบมากไปหน่อยมั้ง นี่ไงล่ะ อือ เฮ้ย ซอมบี้เด็ก เอาเดี๋ยวก่อน เอ้ย ซอมบี้เด็ก เอ้ย ซอมบี้เด็กอีก เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันไม่ไหวแล้วนะ โอ้ย บางทีมันเยอะไปแล้วก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะฮะ นี่ เฮ้ย ซอมบี้เด็กมันอะไรกันเนี่ย นี่ไง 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 โอ้โห เอ็งเป็นนักแม่นปืนจริงวะเนี่ย อือ ถ้าไม่มีเกาะผมอาจจะตายได้นะฮะ โชคดีมากเลยที่คราฟเกาะนะฮะ แต่ที่นี่มันเถื่อนจริงอะไรจริงครับผม เจ้าวัวจะเพิ่งหนีสิ เฮ้ย แต่แต่ว่าผมว่าผม เฮ้ย โอ้โห ไอ้บ้าพวกนี้ อย่าเพิ่งฉันจะฆ่าวัว โอ้โห วัวมันวิ่งเร็วไปมั้ยเนี่ย วิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วจัด เดี๋ยวกัน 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 โอ้ my gosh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  เฮ้ย ยังไงก็เถอะ ผมจะขอฆ่าเจ้าพวกนี้แบบเร่งรัดรวดเร็วแต่ไม่รีบร้อนฮะ โอเค เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า โอ้ นี่ไง skeleton drop ธนูด้วย จะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นไปนะฮะ เดี๋ยวมันเราไม่น่าจำเป็นแล้วฮะ ผมไม่น่าจะไปเอาไปแลกอะไรกับพวก เอ็น พี ซี นะผม ต่อไปก็เนื้อวัวนะฮะ creeper แกนี่มันเป็นคู่เวรคู่กรรมฉันตลอดจริงๆเลย โอ้เจ้าวัว เอ้า ตายเลยซะงั้นน่ะ โอเค ว่าไปผมไม่ได้เก็บหนังมาแล้วเนี่ย โอ้สี่อัน เอ้ย ใช้แค่สี่อันก็พอนี่นาหน่อยนะพวกแก ทำตัวตามไม่ชอบไปหน่อยละมั้ง โอเค ไปต่อสู้มาผลผลิตก็น่าจะดกดำดีแล้วนะฮะ ดกดำคืออะไรวะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองครับ enchantment table เลย โอ้ ถ้างั้นไม่น่าเสียเวลาเยอะแยะเลยฮะว่าหายไปสี่อัน ไปในรถครั้งนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาจริงฮะ ผมไม่ enchant อะไรเยอะหรอกครับ แต่ลืมไปว่าขวานมัน craft sharpness ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร efficiency มาก็ได้ โอเค โอ้โอดูเหมือนว่าพวกนี้มันจะไม่ต้อนรับเราอย่างมากเลยฮะ ว่าผมนอนเลยแล้วกัน แต่บอกจะไม่นอนฮะ <laughs> นอนเลยแล้วกัน โอเค เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน อะไรของเองวะเนี่ย อือจะผีหาซาตาน อืม แกจะตายก็ตายสิฟ้า protection one อยากได้ protection โอเค protection ก็ดีฮะ efficiency มา efficiency ก็ได้ unbreaking มาด้วยฮะโอ้โชคดีจัง โอเค smoke ไปด้วย โอเค พร้อมละ สิ่งที่ไม่จำเป็น เดี๋ยวทิ้งไปตรงนี้เลยแล้วกัน ไปฮะ คราวนี้แหละของจริง โอ้ คิดถึงจริงๆ เจ้า Nether ไม่ได้มาต้องนานแน่ ก่อนอื่น ต้องขอทุบประตูนรกเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเอา obsidian คืนก่อนฮะ เราทำผมใช้ Mendable นะฮะ โอเค ครบสิบอันเท่าเดิม แล้วก็มันเป็นวิทยาศาสตร์ฮะ อย่าคิดอะไรมากนะครับผม มันคือวิทยาศาสตร์ฮะ ถ้าทานตะวันหันหน้าไปทางไหน โอ้ยแต่ทานตะวันไม่แห้งฮะ เฮ้ย Piglin โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เลยนะพวกนี้ ถ้าทานตะวันหันหน้าไปทางไหนปราสาทอยู่ทางนั้นนะครับผม มันเป็นวิทยาศาสตร์ฮะ อย่าคิดอะไรกับมันมากมายครับผม ท่านผมจะขอขุดบล็อก Nether ไปเยอะๆหน่อยแล้วกัน เพื่อที่จะได้ทำการต่อทางฮะ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยเราก็จะได้ อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่เดินทางแบบไร้จุดหมายจนเกินไปนะครับ เราก็จะแบบมีที่มีจุดหมายอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมจะ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับผม คือตอนนี้แบบอันตรายมากเลยนะ เพราะว่าเฮเบก็ไม่มี เราไม่ได้เอาอะไรที่แบบป้องกันการตกจากที่สูงมาเลยนะฮะ ก็จะ save ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับไม้แก้ Piglin ไม้แก้ขอขอขึ้นอยู่ที่สูงก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายฮะ จะหนีทำไมอะ จะหนีทำไม จะให้ฉันไปตีกับ Pigman หรือไง ฉันไม่ได้งี่เง่าขนาดนั้นนะเฟ้ย โอเค ทำไมต้องมา spawn ที่ข้างบนด้วยเนี่ย มันหวาดเสียวนะรู้ไหม ผมขี้เกียจจะย้อนกลับกลับไปแล้วฮะ ผมขอใช้ cobblestone เลยแล้วกัน โอ้ my god เจอพื้นแล้วฮะ เจอแผ่นดินแล้วฮะ <laughs> พอเดินทางมาถึงครึ่งครึ่งเรื่องนะฮะ ก็ระวังตัวมากยิ่งขึ้น ว้าว เราเจอป่าแดงฮะ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีนะผม เอาลงไปเลยแล้วกัน ไปเดี๋ยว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  Pigman ที่ถือไม้หน้าสาม งี่เง่าซะไม่มีอ่ะ ใส่จอเกาะมาหรือยังไงเนี่ย โอเค ผมจะขอทำการสำรวจป่าแดงเลยแล้วกันนะ ป่าแดงไม่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ นอกจากเจ้าหมูที่มันเป็นอาหารได้สักแปดเลยแล้วกัน โอเค ไม่ได้ทำให้แหลกมากมายขนาดนั้นฮะ งั้นถ้างั้นถ้ามันป่าแดงมันไม่มีอะไรขนาดนั้น ผมจะขุดตรงเลยแล้วกันนะ ขุดแบบนี้อันตรายมากนะฮะ ในนรกก็อันตรายนะฮะ เพราะว่ามันมีลาวา และลาวาในนรกไหลเร็วมากนะครับ ปักไฟเพื่อความสว่างหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มายันดินแดน ดินแดนผงขี้เถ้า Hostolis Destination เหรอ <laughs> อ่านว่าอะไรนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมก็ยังขุดอยู่เลยฮะ ยังไม่เจอเลยฮะ ตกใจเลย achievement เด้ง ผมยังไม่เห็นเจออะไรเลยอ่ะ achievement อะไรของมันวะ เฮ้ย เจอ biome ป่าฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่นี่มัน biome biome soul sand นะฮะ ซึ่งเป็น biome ที่ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า อุ้ย บ้าเอ้ย ค้าง ค้างแล้วทำงี้ มันไม่ดีนะเนี่ย โอ้โห คือผมค้างแล้วอยู่ๆมันก็มาทำแบบเนี้ยใส่ผมอะโอ้โห แย่มาก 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 คือผมค้างครับท่านผู้ชม คือ คือคอมผมค้างเมื่อตะกี้ โอ้ คือกำลังจะพูดว่ามันเป็น biome ที่ไม่น่ารักนะครับ เพราะว่าแก๊สมันเยอะครับผม biome นี้ แถมยังทำผมค้างอีก โอ้ ผมค้างแล้วแบบมาถึงกระหน่ำยิงใส่รัวๆอย่างเงี้ย แบบบอกเลยว่าไม่โอเคอย่างแรงนะครับ อืม ไม่โอเคอย่างแรงนะเว้ย เจ้าแก๊ส งี่เง่าเว้ย โอ้ย โถ่เอ้ย ไปดีกว่า ลงยังไงดีวะ แต่ว่าไปมันก็มีวิธีลงอยู่นี่หว่า นี่ไงล่ะวิธีลง อืม ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ปกติ ไอ้บล็อกนี้มันก็เป็นที่ฮือฮาดีฮะ แต่ว่าเล่นใน speedrun style เราก็เฉยๆครับผม ขอตรงลิงเพื่อพบปราสาทเลยละกันนะ นั่นไง นั่นไง นี่ไง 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 ที่อันตรายคืออันนี้แหละครับ ไม่ได้เล่นอะไร play safe แบบนี้มานานแค่ไหนแล้วล่ะเนี่ย skeleton ตัวนั้นน่าอันตรายชะมัดเลยแฮะ โอ้ละ มาสู้กัน มาสู้กัน โอ้ เสียง magma cube ครับ เสียง magma cube ครับผม magma cube แท้งั้นข้างบนน่าจะเป็น magma cube มีสิทธิ์อยู่ในปราสาทครับผม magma cube ข้างบนมีสิทธิ์เป็นปราสาทครับ